เรียกว่าอุเบกขา นะ วางเฉยอยู่นะ ทีนี้ ทีนี้ก็คิดอะไรไม่ได้แล้วทีนี้ นั่นแหละคือความสงบ ความสงบไม่ใช่สงบแบบเข้าฌานนะ เข้าสมาธินะ อันนี้เขาเรียกสงบโดยวิปัสสนา ความคิดเนี่ย นะ หยุดได้ด้วยสามประการ นะ ถ้าไม่มีแค่สามก็จะพูดเรื่องความคิดละ ความคิดเนี่ยหยุดด้วยได้ด้วยสามประการหนึ่งหยุดด้วยธรรมชาติ นะ ธรรมชาติ ถ้ามันไม่หยุดคิดเนี่ยมันเป็นบ้าประสาทไปหมดโลกแล้ว มันมีธรรมชาติที่มันหยุดอยู่ช่วงนึงแต่เราไม่เห็นมัน อันนี้เขาเรียกว่างแบบธรรมชาติ